สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู รถย่ำครับ นะครับ รถย่ำอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง อาร์ ที เป็นคูโบต้าครับ จะเป็นร้อยสี่สิบนะครับเนี่ย ร้อยสี่สิบเห็นกันไหมครับโฟกัสสักหน่อยเห็นกันไหมครับ ร้อยสี่สิบครับเนี่ย อาร์ ที ร้อยสี่สิบ นี่ก็กอง วังโกนมันจะพังหมดแล้วครับ วังโกนมันพังกันหมดแล้วครับ แล้วผมก็จะทำใหม่เนี่ย กองทำเองครับเนี่ย ทำเองกอง นะครับ ใช้โครงสยามตาช้างครับคูปต้า ครับ เกียร์ วินนี่ผมไม่ทราบว่าเขาว่าพี่ผมใช้วินอะไรนะครับวินอะ ผมไม่ทราบว่าพ่อพี่เขาใช้วินอะไรนะครับ ไม่ทราบว่าใช้วินอะไรนะครับ สภาพมันใช้ได้เลยครับแต่ผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ตรงบังโกลครับเปลี่ยนบังโกลเอา คร่าวๆผมแค่มาดูคร่าวๆครับว่าจะทำอะไรดีคร่าวๆ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้นะครับให้อยากให้ผมทำหรือรีวิวดูรถปันนาหรือไงครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ คลิปนี้ผมคร่าวๆไว้แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับบาย
Girl, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but.